โอ้ผมเข้าใจครับผมมีตั้ง4ตัวนะ
โอเคเก็บไปเชี่ยนะไปไกลๆตีนกูหน่อยนะแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพวกเราจะพาไปเปิดตัวกับหน้าใหม่ของเรา อิมตัวใหม่ที่มาจากวงแหวนเขตบลาดยกหน้าที่ให้ม็อกซี่กับชื่อกับเพลงที่มันไม่ค่อยจะสร้างสักเท่าไหร่
สวัสดีครับทุกๆตัวโอ้ สวัสดีครับ ขอบคุณที่ทำให้ผมขึ้นเวทีในวันนี้นะครับ ผมมีเกตเฮ้ยแล้วเข้าดิไอ้หนุ่มร้องเพลงเร็วดิ เพลงนี้ผมให้มอบให้กับภรรยาสุดสวยของผมแล้วก็เพื่อเป็นการครบรอบของเราภายใน1 ปีนี้ผมรักคุณมิลลี่
ฉันรักเธอ
มากยิ่งกว่ากำมะถันกับไฟ มากมากกว่าที่เอลซ่ารักผู้ใด มากกว่าที่นอนชอบชอดชอนเราเธอทำให้ฉันจุกจริง
เอาใน
เธอทำให้นรกนี้ก็ไม่เร็วความรักที่เรามีให้แสนจะแนวใช่เธอเหมือนไล่มนต์พุ่งใส่ฉันอย่างเร็วได้ไปทั้งกายคือเส้นทางที่เราถึงสองได้คิดมาและฉันก็ยังคิดว่าฉันจะทำให้เราทั้งสองไม่ลักลาฉันรักเธอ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 ฉันรักฉัน
รัก รักเธอรักเธอ
รักเธอฉัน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 รักเธอจะรัก
รักเธอรักเธอรักเธอ รักเธอ
ใครกันมาละเพลงในถิ่นเราของฉัน
ที่ออสซี่บอกเลยว่ารักใส่ใส่เราไม่เอา
แกคิดว่าดอกที่นี่ใครเป็นคนคุ้มกัน
หัวสุกวันเอสเบเดียส ตัวแทนแห่งความกระแสน
เล่นมาให้นัก
ปะปะปะ
ราคาสุขสันต์
ปะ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 
ทุกเรื่องนี้ไปเกี่ยวกันสถานที่อัศจรรย์ในวิมานเอสโมเดีย
ปะปะท่านเปรต
ส เจ้าอิมตัวนิดมาที่นี่เพื่อจะฉลอง กับร้องความรู้สึกไหลตามทำนองแม้เราขอบอกเลยนะว่าเรามีคำพูดที่นิยมกันอยู่นะ
ไม่มีใครพวกใจหอยที่ตามใจลำลัก
ถ้าคิดจะเสียสมในเมืองเราก็เอา ถึงรักที่มีก็จะโดนเราซัดเสียเปล่า เราลองหาความปรารถนาของเรากับไฟ
ความเร็วที่มีดิบเถื่อนอย่างนี้เราลอยไปทั้งกาย
ต้องเล่นไม่หนัก ราคาสุขสันต์เรื่องไหนไม่กีดกันแค่เรื่องนี้ที่ต้องทำในวิมานแห่งแอสโมเดียสเมื่อเรจงมาขับร้องทำให้มั่นใจว่าต้องตื่นตูมแน่นอนทำให้มันโคตรดิบไม่มีที่สอง
อย่างไรต้องจำจูกับตูด
ร้องเลยเปิดใหม่แล้ว
ฉันต้องการ
ใช่ใช่การอะไรไม่รู้อย่างนี้มันโคตรสุดยอดเลยนะ
ที่จะอ้อนโยนกับเธอ
เฮ้อชอบขี้แพ้จริงชอบทำมันก่อยเรื่อยไปน่าเบื่อจริงเจ้าตัวนี้เราจะสาวได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวฉันถึงสองคนนี้เอากันหลายทีแล้วนะ
เดี๋ยวบลิส
แล้วพูดตามตรง มันทำท่ามิชชันนารีได้น่าตื่นตาตื่นใจเลยนะ
นั่นพิโซฉันเสนอหน้าไม้ขายให้ทุกท่านที่ตรงนี้ไอ้หมอนี่มันช่างน่ากล้ามากที่จะมาคอมเมนต์แม้กล้าดีเสียจริงล่าสุดที่ฉันรักแกนะมันพังเป็นชิ้น
โอ้บริโซ ก็เคยเด็ดด้วยอยู่
โอ้เวลาสิก้าอยู่นี่ด้วยเหรือ
เคยชักเคยเลียให้กับเขา ใช่แต่พอมาถึงตาเรา ไม่ตอบแทนกันบ้างช่างเขาไอ้คนเห็นแก่ตัวบนเตียงอยู่บนถนนก็ยังเกี่ยงชั่วช้าหักหลังหรือจะเทีย
ใครกันที่ตอนนั้นอย่าบอกนะชายตัวจริงสุตรานั่นท่านเหรอ
หรือว่าท่านน้อยกับอิ่ม
วู้ถ้าช่างเจ้าช่างตกต่ำไม่น่ามองท่านนั้นเองก็เคยมีเมียที่สวยลูกน้อยก็มีเต็มร้อย ท่านนั้นยังไม่ยอมให้ชีวิตพังเพื่อว่าท่านกับมันจะเอาด้วยกัน ท่านยอมเพราะตัวเองต้องความเมียนความร้านนั่นคือจิตวิญญาณปล่อยมันไปไม่กีดกันให้ผมมันหัวยุ่งเกินพันอย่าไปสนใจเรื่องน้ำกรรมนั่นมีเพศสัมพันธ์ได้คืนวัน ในวิมานแห่งแอสโม
ในวิมานเอสโม
เดี
เดีย
ย เฮ้ย